ทุกคนสวัสดีด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่จุดธูปไลฟ์สด ตำไทยในรอบของวันพรุ่งนี้นะคะ1 สิงหาคมคุณผู้ชมใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่าโชคดีให้ไอติมสักนิดนึง สวัสดี60คนดูด้วยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไอติมด้วย คุณผู้ชมใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่าโชคดี คอมเมนต์ว่าโชคดีค่ะทุกคนค่ะช่วยกันคอมเมนต์ว่าโชคดีให้หน่อย ธูปนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนค่ะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะสลับเลขธูปนะคะ ถูกต้องค่ะนะคะเป็นธูปพรุ่งนี้ค่ะคุณพลอยพลอยเลิศนะคะอุ้ยชื่อเก๋เวอร์นะพลอยพลอย อุ้ยเสียงตุ๊กแกร้องนะฮะ เฮงเฮงปังปังงวดเนี้ยไอติมชอบ8อ่ะ86 89 85 83ชอบ85กับ86นะคะรัฐบาลไทยงวดเนี้ย บอกเลยแล้วกันนะคะแต่หลายๆคนก็ดูเห็นตามหน้าเพจเรียบร้อยแล้วจะให้เข้ากลุ่มด้วยนะทุกคนไปดูแนวทางกันนะคะวันนี้ปังมากใครที่เป็นสายหุ้นรอบโลกไอติมพาปังมากวันนี้บวกกันไปคนละหมื่นนะคะบอกเลย ห้างบ่ายนะคะให้ฟันรูด3กับรูด6ออก333กับ60นะคะ เลิศไหมล่ะ พิมพ์ว่าโชคดีมาพิมพ์ว่าโชคดีมาเดี๋ยวน้องแอดมินทักหาทุกคนค่ะ เดี๋ยวน้องแอดมินทักหาบายบายเลย เดี๋ยวรอลุ้นซิว่าเลขจะเป็นเลขอะไรเลข8หรือเปล่าอ่ะ อุ๊ยเลข8จริงๆด้วยอะทุกคน ขอให้เป็นเลข8นะ ขอให้เลขธูปเข้าข้างไอติมหน่อยค่ะ <laughs> อุ๊ยเลข0นะทุกคน หรือ0มันจะมาเตะดากไอติมหรือเปล่าเนี่ยอย่านะคะอย่านะคะ <laughs> ไม่ได้นะงวดเนี้ยให้8นะคะงวดที่แล้วให้0นะคะ0อย่ามาแบบมาแอมแปะงวดนี้นะ <laughs> ถ้า0มาแอมแปะงวดนี้คือไม่ยอมนะร้องไห้เลยนะ หรือมันจะเป็น0วะเธอ เลขแรกเรามาเลยเลข0นะคะทุกคนค่ะช่วยกันเพ่งช่วยกันดูนะคะใครชอบเลขธูปตามเลขธูปใครชอบแนวทางไอติมตามเลขแนวทางไอติมด่วนเลย นะคะงวดนี้เจ้ามือไม่มีอั้นแน่นอนเพราะงวดที่แล้วฉันพลาดนะฮะ <laughs> เราก็ต้องพูดกันตรงๆนะคะอันไหนที่เข้าก็คือเข้าอันไหนไม่เข้าเราก็ต้องยอมรับว่ามันไม่เข้านะคะ จะมาแบบ แต่ <coughs> งขึ้นอะไรไม่ได้นะคะ งวดที่แล้วมันไม่เข้านะฮะงวดนี้ก็ลองตามกันดูของไอติมส่วนมากมันจะมางวดเว้นงวดอยู่แล้วนะฮะมันไม่ได้มาทุกงวดนะคะใครที่บอกว่าไอติมเข้าทุกงวดจกตานะคะตบปากมันเลย ตอนนี้ไวๆไวๆทุกคนไวๆ อันไหนเข้าก็เข้าอันไหนไม่เข้าก็ไม่เข้าเราก็บอกกันตรงๆเธอ นะคะ อุ้ย01มาเธอ หรือเปล่า01จริงๆด้วยน่ะแต่เลขฝันไอติมอ่ะมันมี02กับ01อ่ะ หรืออะไรเนี่ย0อะไรอ่ะ0อะไรอ่ะทุกคน งวดก่อนเจ้ามือขอบใจว่ะโอ้ <laughs> เป็นตาสั่งเนาะ เป็นตาสั่งเป็นตาสั่ง งวดก่อนเจ้ามือตก <laughs> ก็เจ้ามือชอบใจมันเป็นตาสั่งเนาะ มันไม่ปิดของกูนะคะงวดก่อนมันไม่ปิดของฉันนะฮะมันขอบใจฉันนะ กูงงมากนะฮะงวดนี้แหละนะฮะ งวดนี้แหละมันจะมาขอโทษฉัน งวดนี้แหละนะฮะมันจะมาร้องขอชีวิตนะฮะ ลอย เธอนะคะเธอก็อย่าว่าฉันหลาย ฉันได้ฉายาเจ้าแม่เลขดับแล้วนะ ฉันได้ฉายานี้มาจากไหนอ่ะ อ่ะทุกคน เข้าไปอยู่ในกลุ่มเนี่ย ทั้งลาวทั้งไทยทั้งนอยหรือหวยหุ้นน่ะ หวยหุ้นน่ะไอติมยอมรับเลยนะว่าคือฉันก็ไม่แพ้เจ้าไหนนะเธอ หวยหุ้นน่ะ แล้วมันไม่ใช่ลูกฟุกนะเธอ มันไม่ใช่ลูกฟุกนะ เธอเข้าใจไหมหวยหุ้นน่ะ ใครเคยเล่นมานิเคอิเช้านิเคอิบ่ายจีนเช้าจีนบ่ายอะไรเงี้ยมีใครเคยรู้จักไหม วันจันทร์ถึงศุกร์อ่ะมีใครรู้จักบ้าง ฉันก็ไม่แพ้ใครนะเธอหวยหุ้นน่ะ ฉันไม่แพ้ใครนะจ๊ะ รู้จักไหม คนที่อยู่ในกลุ่มนะเลิศมากเลยนะเธอ อุ้ย01มาเธอ01ว่ะ งวดเนี้ยไอติมชอบ8นะทุกคนนะคะ อัด8รูด8 8มี8มี8มา ไปดูไล่ๆดูโพสต์ได้เลยนะคะไอติมลงให้นานแล้วแหละหลายวันแล้วว่า01 100 670คนดู นี่อ่ะ เดี๋ยวให้อีกรอบหนึ่งโอเค700คนดูทุกคนด่วนค่ะอุ้ย0014มันสวยจังเลยอ่ะ014สวยจัง014สวยอ่ะ014สวยมากเลย พี่ทหาร14นาย เว้ยจริงเหรอ ถ้า ตีเลขนะทุกคน พี่ทหาร14นาย ในสนามรบ ตุย จากศึกสนามเธอ041เหรอ เอาถูกไหมทุกคนค่ะ ถ้าจะให้พูดกันจริงๆอ่ะถูกปะ วีรบุรุษจะให้โชคเราหรือเปล่าเนี่ย แต่ไม่ขอก้าวล่วงนะคะ ไม่ขอก้าวล่วงนะคะ โอเค อุ้ยทูบโอ้ทูบนะ ทูบลมละ ทูบลมละ ธูปล้มละ ปีที่แล้วก็ออกตัวนี้ใช่ไหม15ค่ะนะคะ ลด1แต้มค่ะ เข้าข้างตัวเองไว้ก่อนทุกคนลด1แต้ม ลด1แต้มค่ะ เข้าข้างตัวเองไปก่อน <laughs> ลด1แต้มก่อนนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวติมจะบอกแนวทางละ เดี๋ยวบอกแนวทางก่อนทุกคนค่ะ เดี๋ยวบอกแนวทางก่อนรับแล้วเนาะโอเคเนาะ อุ้ยรูปนี้สวยว่ะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะทุกคนนะคะใครดูไม่ทันกลับมาดูย้อนหลังนะคะสวัสดี